สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมานำเสนอเอ่อการใช้งานแอปพลิเคชันนะครับผมของ thai consular นะครับผมเป็นแอปพลิเคชัน สำหรับเอ่อ เป็นเพื่อน เอ่อเดินทางนะครับของคุณก็คือว่าอุ่นใจทุกครั้งที่เดินทางไปต่างประเทศนะครับกับ จะมีในแอปนี้ก็จะเป็นแจ้งข่าวด่วนเตือนภัยแล้วก็สายด่วนสถานทูตทั่วโลกนะครับแล้วก็ข้อมูลบริการงานกงสุลในในมือในมือคุณ นั่นเองครับผมก็คือในมือถือนะฮะตัวนี้ก็คือว่าชื่อแอปว่า thaiconsular นะครับคือหาโหลดได้ทั้ง iOS และก็ Android นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับผมก็คือเปิดมาที่แอปครับนะครับก็คือลงให้เรียบร้อยแล้วก็โหลดเปิดมาที่แอปได้เลยครับแล้วก็กด ที่เมนูฝั่งซ้ายสีขาวนะครับกดเข้าที่ระบบนะครับ แล้วก็เจอให้ใส่จะเป็นล็อกอินด้วย ไลน์ หรือเป็น Facebook ก็ได้ครับหรือจะเป็นอีเมลก็ได้ครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนครับสำหรับคนลงทะเบียนใหม่กดเข้าที่ลงทะเบียนใหม่ได้เลยครับผม แล้วก็ใส่อีเมลครับอีเมลแล้วก็ password นะครับอีเมลตัวนี้ก็ใส่ไปเลยครับที่เราใช้อยู่ นะครับ แล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยครับผม ขั้นต่อมาก็เลือกจะเป็นเอ่อเงื่อนไขและข้อตกลงนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาสุดท้ายเลยครับผมแล้วก็ตรงส่วนนี้ก็เลือกเป็นไทยนะครับไทย เอ่อไทยแล้ว ไทยแลนด์นั่นเองครับผมแล้วกดติ๊กข้าพเจ้าได้ศึกษาเงื่อนไขทั้งหมดแล้วก็ยินยอมรับกดตกลงครับผม แล้วก็ต่อไปก็เมนูต่อไปก็คือเป็นการกรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับตรงส่วนนี้ เมื่อกรอกข้อมูลส่วนตัวเสร็จแล้วนะครับก็ทำการบันทึกข้อมูลได้เลยครับก็จะดีดมาหน้าเมนูหน้าแรกเนี่ยครับผม ก็จะประมาณนี้เลยครับก็จะเห็น ข้อมูลส่วนตัวแล้วก็มีการแก้ไขได้ครับแล้วก็มีการตั้งค่าต่างๆครับผม ก็เดี๋ยวเรา ไปดูรายละเอียดกันเมนูอื่นๆกันนะครับผมบริการประชาชนก็มีขอหนังสือเดินทางนะครับก็ขอได้ทางผ่านแอปได้เลยครับก็มีขั้นตอนคัดกรอง ตัวนี้ครับผม คลิกเข้าไปดูได้เลยครับ ก็จะเจอเอ่อบอกวิขั้นตอนการให้บริการต่างๆนะครับผมของที่เราคลิกหัวข้อที่เราคลิกไปครับผมตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูเมนูอื่นๆนะครับ ก็อย่างเช่นจองคิวทำหนังสือเดินทางตัวนี้ผมก็มีแจ้งมีทำคลิปไปแล้วครับก่อนหน้านั้นก็ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวลองคลิกเข้าไปดูครับอันนี้บนมือถือนะครับผม ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยครับก่อนหน้านั้นผมก็มีสอนในบนคอมไปแล้วนะครับผม บนมือถือก็สำหรับคนที่สะดวกบนมือถือนะครับ ไม่สะดวกบนคอม เนี่ยครับก็จะมีขั้นตอนการให้บริการบันทึกหนังสือเดินทาง ก็สามารถดูได้ครับตรงแต่ละหัวข้อ เดี๋ยวเราไปดูหัวข้ออื่นกันบ้างครับ ตรงนี้ก็จะมีคุ้มครอง เอ่อและดูแลคนไทยในต่างประเทศนะครับ ตรงนี้กดคลิกเข้าไปดูครับ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆค่อนข้างจะเยอะครับ ตัวนี้ก็สามารถคลิกดูได้เช่นกันครับผม ลองทุกออนไลน์นะครับ กดคลิกเข้าไปดูครับ ก็จะมีแบบฟอร์มต่างๆให้ให้เรายื่นครับผม ก็แอปตัวนี้ก็ค่อนข้างจะสำคัญนะครับผม ก็ควรจะลงไว้ครับผม เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการช่วยเหลือคนไทยตกทุกข์ในต่างประเทศนะครับ เดี๋ยวกดคลิกเข้าไปครับ เนี่ยครับ ก็จะมีรายละเอียดแจ้งไว้เช่นกันครับผม ขั้นขั้นตอนช่วยเหลือ ก็สามารถอ่านและปฏิบัติตามได้เลยครับผม อันนี้ก็สะดวกดีครับสำหรับบนมือถือนะครับผม ก็บริการประชาชนก็มีค่อนข้างหลากหลายครับ แล้วก็มีตรวจตา ตรวจลงตานะครับ ตัวนี้แล้วก็อันสุดท้ายคือรับรองนิติกรเอกสาร ตรงนี้ก็มีเช่นกันครับ ในส่วนนี้ผมก็มีทำคลิปไปแล้วครับผมอยู่ในส่วนของเอ่อทำบนคอมนะครับ ก็บนมือถือก็คงไม่ต่างกันมากครับผม ก็คงเหมือนเหมือนกันนะครับ การรับรองเอกสารที่ออกโดยหน่วยงานต่างๆเนี่ยครับ ก็คลิกลองคลิกเข้าไปดูสักเนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับผม มีการรับรองเอกสารที่ออกโดยหน่วยงานก็คือพวกสูติบัตรมรณะอะไรใบสำคัญจดทะเบียนสมรสเนี่ยครับ จะมีรายละเอียดแจ้ง ไว้ครบถ้วนครับผม นะครับ อันนี้ก็อันนี้เป็นส่วนของบริการประชาชนนะครับ ก็จะ เดี๋ยวเราคลิกทั้งหมดดูเข้าไปหมดเขาดูคลิกเข้าไปดูครับ ก็มีรับรองนิติกรนะครับ คู่มือประชาชนก็มีครับ แล้วก็ตัวอย่างคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับผม ก็ใช้งาน อันนี้ก็ติดต่อกรมกรมกรมการกงสุลนะครับผม ก็คลิกดูทั้งหมดก็จะมี สำนักงานในกรุงเทพและต่างจังหวัดด้วยครับ ตรงนี้ก็ เดี๋ยวดูสักหนึ่งตัวอย่างครับ เนี่ยครับ ก็จะมีแจ้งไว้เลยครับผมว่าที่ไหนบ้าง ตรงนี้ก็เป็นประโยชน์นะครับผม แอปนี้ก็ใช้งานไม่ยากครับ ใช้งานง่ายๆครับผม แต่ก็มีเมนูที่ค่อนข้างจะเยอะ นิดหน่อยครับผม ก็ศึกษากันแล้วก็ใช้งาน ง่ายๆ สบายครับผม มี เอส โอ เอส นะครับ แจ้งเหตุฉุกเฉินตัวนี้ก็คลิกเข้าไปดูก็มี หัวข้อ เอส โอ เอส ที่ช่วยเหลือก็มีเจ็บป่วยประสบอุบัติเหตุร้ายแรงนะครับ เสียชีวิตในต่างแดน แล้วก็สถานการณ์ภัยฉุกเฉิน ก่อการร้าย ภัยธรรมชาติพวกนี้ก็มีครับผม ก็มี Emergency นั่นเองครับตัวนี้ ก็แอปก็จะประมาณนี้คร่าวๆครับผม บางส่วนในคลิปในคลิปผมก็มีทำไปแล้วนะครับยังไงก็ ตัวนี้ก็สำหรับมือถือก็ สำหรับคลิปนี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันจนจบนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกันครับ เดี๋ยวไว้ผมจะนำเสนอคลิปใหม่ๆแล้วก็มีประโยชน์กันต่อไปครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ